คือบ้านเฮามันบ่ได้มีหยังดอกนะครับผมมันมีคำหนึ่งครับผมที่ผมมักที่สุดเลยนะครับผมก็คือคำว่าบ้านเฮามันก็ส่ำนี่แหละบ้านเฮาอาจสิบ่ได้มีเงินแสนบ่ได้มีเงินล้านนะครับผมบ้านเฮาอาจสิบ่ได้สวยหรูแล้วก็เป็นทุนนิยมของสังคมนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วไอ้คำว่าส่ำนี่แหละครับผมมันก็โคตรเพียงพอเลยนะครับผมกับความสุขที่เฮาได้รับนะครับ
มีความสุข
ไม่ไหนละตายเนี่ย
ได้เยอะแล้วครับ นี่ ยอดผักบุ้ง หากินใกล้ๆบ้านเลย นะครับ ยอด แต่ไม่ได้ลงไปเอา เก็บข้างๆทางก็พอแล้ว ผักบุ้งเยอะมากครับ ดู โน่น
มาของแท้
ผักบุ้งนาใกล้ๆบ้านฉัน นี่ โน่นครับ ได้มาอีกแล้ว เต็ม อืม ตัวใหญ่มาก โอ้ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ โอ้ ตัวใหญ่แล้วว่ะ ตัวใหญ่มากเลย ดูฝั่งนี้สิ โอ้ ตัวนี้ปลาหมอดูดิ ปลาหมอมีแต่ตัวใหญ่ ทุกคนผมพอจะพามาชมกบแม่นะครับ แม่เลี้ยงกบไว้ ตัวใหญ่ๆเลย นู่น ไซส์บิ๊กบิ๊ก น้องลอยน้ำอยู่ก็มี อันนี้น่าจะอีกตัวนึง โอ้ อันนี้น่าจะ ตัวเกือบโล โอ้ มาดู มาดู
อืมเห็นไหม ไหนมันหนีหนี มันแอบแอบเอามา
อืมตัวใหญ่ก็มีนู่น แล้วกบมันกินอะไรวะ โอ้ตัวนี้ใหญ่นี่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ นี่ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ นี่ตัวนี้ใหญ่นี่
ทันบ่ไปแล้ว
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วนะ โอ้โหพญานาคครับ ตาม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  ตามตาม ตามไปดูตามไปดู อยู่ไหนละ
นั่นน่ะอยู่ที่เดิมหัวมันอยู่
ไหน
หางมันอยู่นี่
ไหนอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน
อยู่ที่เดิมนั่นแหละ
ไม่ขึ้นมาตรงนี้หรอวะ
นี่อยู่ตรงนี้หางมันอยู่นั่น นั่นนั่นนั่น ลงน้ำค่ะ
นี่ไงนี่ไงมันเข้ามานี่แล้วเข้ามานี่แล้ว
อ๋อมามาหากูมา
เข้ามาเนี่ย
โอ้นี่เหรออยู่ใต้นี่นะ
มาแล้วมาแล้ว
ลงน้ำเหรอ
พญานาคพญานาค
ลงน้ำเหรอ
อืมไปแล้ว
ตัวใหญ่นั่นน่ะ
โอ้มากินอะไรครับ กินอะไรครับหนู กูกูมึงจะไปกินกบแม่กูนะ
โอ้แม่ว่านะ
แม่ตัวนี้มากินอะไร ตาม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  มันจะไปกินกบแม่เดี๋ยว เจอดีแน่ มันหยุดมันหยุดมันเห็นว่ะ โอ้ บัว แต่ว่าแม่นวัดด้วย หมดคิดหมดเสีย แตก แตกลูก
ไป
โอ้ยบ้านแหไปก็ตรวจสอบ ตัวฟังมันก็ดีนะ มันมีความบ้านมันจะไป มาเนี่ยมันติดตามบ้านนี่ไม่ต้องกันนะ ได้อยู่ เอาไม่พอพอมันจะแตก เอาอยู่ก่อน บ่ได้กุ้ง พ่ออย่างว่าหาไม่เห็น
โอ้ยปานคน
โอ้ยมันหนีมันเข้าไปแล้ว